น้องกามินกับแน็กชาลีเขาจิ้นอะไรกัน วันนี้ผมจะสรุปให้ฟังครับ หนุ่มแน็กชาลีหรือว่าเจี๊ยบขวัญใจวัยรุ่นแฟนฉันช่วงนี้หลายคนไถฟีดไปเนี่ยก็คงจะได้เห็นการฟินของ2คู่นี้นะครับโดยเรื่องเนี่ยเริ่มจากการที่แน็กชาลีเนี่ยได้เปิดเผยผ่านรายการแฉว่าหลายปีที่ผ่านมาตอนกลางคืนเนี่ยเขานอนไม่ค่อยหลับเป็นโรคเครียดแล้วก็เหงานะครับและในช่วง2เดือนที่ผ่านมานั้นเขาก็หยุดรับงานไปแล้วระหว่างที่ไถ TikTok ไปเนี่ยก็ไปเจอสาวเกาหลีคนหนึ่งครับซึ่งเธอนั้นก็ชื่อว่ากามินแล้วเธอเนี่ยไลฟ์สดเพื่อหาทุนเรียนต่อปริญญาโทซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีคนดูแค่หลักสิบเท่านั้นเองครับแล้วทางแน็กเนี่ยก็เห็นว่ากามินเนี่ยมีการไลฟ์อยู่ตลอดและดูตั้งใจเอามากๆไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนเลยทีเดียวแม้ว่าคนดูจะน้อยเนี่ยแต่เธอก็ไม่ย่อท้อนะครับและจากความน่ารักสดใสดูเป็นธรรมชาติของน้องกามินนี่เองก็ทำให้หนุ่มเจี๊ยบหรือแน็กชาลีนั้นเนี่ยเฝ้าชมไลฟ์อยู่ตลอดหลายวันแหละครับจนในที่สุดแน็กเนี่ยก็นำเรื่องของน้องกามินไปเล่าให้แฟนคลับฟังและชวนแฟนคลับของตัวเองนั้นไปให้กำลังใจน้องและไปชมไลฟ์ของน้องกามินกันเพียบเลยแหละครับซึ่งตอนแรกเนี่ยน้องก็ดูตกใจนะครับว่าแฟนๆนั้นเข้ามาจากไหนกันเต็มไปหมดแต่ระหว่างที่กำลังงงอยู่นี้เนี่ยแฟนๆก็มาเฉลยนะครับว่าตามมาจากแน็กชาลีซึ่งนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทั้งคู่นั้นได้ทำความรู้จักกันแหละครับโดยในช่วงแรกน้องก็ยังงงๆอยู่ว่าแน็กชาลีเนี่ยเป็นใครแล้วก็ค่อยๆหาข้อมูลซึ่งไปเจอนะครับว่าแน็กชาลีนั้นคือพระเอก MV All About That Day ของเนเน่ซึ่งเป็นศิลปินที่โด่งดังมากในจีนและเอเชียและน้องกามินเนี่ยก็ยังไปเจอผลงานต่างๆของแน็กชาลีอีกเรียกได้ว่าเป็นซุปตาเมืองไทยเลยก็ว่าได้ทีนี้น้องก็ยิ่งช็อกไปใหญ่แหละครับแต่ว่าก็เป็นโอกาสที่ดีที่เข้ามาหาเธอก็เลยได้ทำความรู้จักกับแน็กชาลีมากยิ่งขึ้นแหละครับซึ่งบางครั้งที่น้องกามินไลฟ์อยู่เนี่ยแน็กชาลีก็เข้าไปร่วม PK หรือว่าเป็นการไลฟ์สดประกบคู่นะครับและด้วยความกวนของแน็กชาลีที่ขยันแซวและขยันหยอดน้องกามินซะเหลือเกินชาวเน็ตที่ได้เห็นโมเมนต์กุ๊กกิ๊กของทั้งคู่เนี่ยก็ฟินตัวแตกแล้วฮะและทุกครั้งที่แน็กชาลีกับน้องกามินไลฟ์ด้วยกันทีไรแฟนๆเนี่ยก็แห่ไปชมจนยอดคนดูแตะหลักหมื่นแล้วก็ไปถึงหลักแสนในหลายๆครั้งแหละครับแถมยังขยันเปย์ของขวัญต่างๆให้ในไลฟ์อีกด้วยจากคนดูน้องกามินแค่หลักสิบจนตอนนี้เนี่ยเธอกลายเป็นดาวรุ่งอันดับหนึ่งของ TikTok ประจำสัปดาห์ของเกาหลีไปเรียบร้อยแล้วครับและมีแฟนๆส่งของขวัญให้มากมายเลยทีเดียวแถมยอดฟอลน้องจากหลักหมื่นนิดๆเนี่ยตอนนี้พุ่งไปกว่า 300,000 ฟอลกันแล้วล่ะครับซึ่งจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เล่ามานี้ก็ทำให้น้องกามินหรือว่าน้องขมิ้นของพี่ๆแฟนคลับเนี่ยตื้นตันจนในช่วงหนึ่งน้องเนี่ยร้องไห้ออกมาด้วยความซาบซึ้งเพราะว่าไม่คิดว่าจู่ๆเนี่ยจะโด่งดังขึ้นมาขนาดนี้แหละครับและตอนนี้ก็พยายามเรียนรู้ภาษาไทยเพื่อที่จะขอบคุณและพูดคุยกับแฟนๆชาวไทยรวมถึงหนุ่มแน็กชาลีที่เป็นแรงผลักดันให้กับน้องและทำให้ชีวิตของเธอนั้นเปลี่ยนไปตลอดกาลและนี่ก็คือเรื่องราวความจิ้นล่าสุดของหนุ่มเจี๊ยบจากแฟนฉันนะครับที่ตอนนี้เนี่ยหลายคนก็คงเฝ้ารอว่าน้องกามินกับหนุ่มแน็กชาลีเนี่ยจะมีอะไรให้เราได้ติดตามกันต่อก็คงต้องรอดูกันต่อไปส่วนเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยหรือให้กำลังใจหนุ่มเจี๊ยบของเรากันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้ คุณสามารถสนับสนุนช่องของเรา โดยการกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์พูดคุย แสดงความคิดเห็น และแชร์คลิปนี้เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามร้านเพลินสโตร์ของเรา เพื่อรับส่วนลดและเลือกซื้อสินค้า Exclusive มากมาย จากช่องของเรากันด้วยครับ